สวัสดีครับ วันนี้มีตัวโปรเจคเตอร์ Acer นะครับ X1228H นะครับ มาด้วยอาการนะครับ ตอนนี้ฮะลูกค้าแจ้งว่า HDMI ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมเช็คนะคือ VGA in เข้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ฮะ VGA in นะตัวนี้สัญญาณภาพเป็น VGA นะครับ ก็ผมต่อเข้าไปสองตัวแล้วนะครับ ก็ไม่ออกนะ ถอดปุ๊บมาเดี๋ยวกำลังค้นหาสัญญาณ ตัวทีนะครับร้านอาจจะรกหน่อย <laughs> ช้าต้องกดเป็น HDMI กด Enter ปุ๊บนะช่อง HDMI จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งๆที่ตัว HDMI นี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมถอดไอ้ รองจากตัวอื่นแล้วนะครับ ลองจาก HDMI ใช้ไม่ได้เลยครับ มันก็จะข้ามไปตัว ค้นหาช่องอื่นไปเลยนะครับแต่พอผมเสียบปุ๊บนะเดี๋ยว เสียบ VGA หนึ่ง เสียบ VGA แล้ว อันนี้เสียบ VGA นะครับ ช่องเห็นไหมครับ VGA in นะครับ ก็คือไม่สามารถรับตัว HDMI ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแก้อาการนี้ดูนะครับว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ถ้าหนักมากนะก็น่าจะไม่ผ่านนะครับ ต้องใช้ช่อง VGA ช่อง VGA แทนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาขอเวลารื้อดูครับ หลังจากที่ถอดฝาครอบออกมานะครับ ก็เจอลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเครื่องนะแขวนอยู่บนเพดานนะครับ ถ้าดูลักษณะแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ฝุ่นเขอะมากเลยนะฮะ แล้วก็มีอะไรนะ ไอ แมงอะไรนะ <laughs> เนี่ย ตรงรูน็อตเนี่ยเพียบเลยนะครับ แล้วก็มี ไข่จิ้งจกนะครับ นี่ไข่จิ้งจก ตัวนี้ติดอยู่ตรงนี้หนึ่งนะฮะ แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกสองสามนะเนี่ยนี่สองสาม แล้วก็ โอ้ ไหนอีก แล้วก็ นี่เศษแมง แมลงนะครับ หรือแมงเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับเพราะว่าหลังจากที่เห็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเช็คดูนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว HDMI นะ ตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะ แต่ว่า VGA โอเค ใช้งานได้อยู่ test ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารื้อดูในบอร์ดของตัวนี้ ตัวนี้คือแยกออกมาบอร์ดแค่ตรงนี้แบบบอร์ดเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่าทำโครงให้มันใหญ่ โครงใหญ่ดีตรงไหนนะครับ คือดีในการระบายความร้อนนะครับ เพื่อที่จะ อากาศจะได้ flow คือว่าออกไป คือจะไม่มาอัดความร้อนในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ
รอไม่ไหว อะไร
เช็ค
รอไม่ไหวอีกแล้ว
ในส่วนของ HDMI ดูก่อนนะครับ